แม่กำปอง บ้านน้อยกอย ใจแม่กำปอง ชาอารมณ์ดี ย้อนแสงหน่อยเนาะ มันติดตรงนี้นะ มันบาดตรงข้างบนน่ะ อ๋อเอาเลยครับตามสบาย
การไฟฟ้าเหรอ
อินเทอร์เน็ตของ TOT ครับ
ไว้ย้อนแสง
ย้อนแสงครับ มันติดตรงนี้พี่ชม ติดที่แหลกอะไอ้ข้างบนอะ เนี่ยในต้นโค้งเนี่ย